แกช่วยเอามัดแตงผมไปส่งต่อได้ปะ
จะเอารถมาให้ส่ง
เออ
ก็เหมือนเอารถมาให้กูอะ
ใช่ใช่
คืออะไรจะโดนยึดหรือว่าอะไร
ก็มันหมุนไม่ทันอ่ะช่วงเนี้ยมันใช้เงินเยอะด้วย
เรียกปะเนี่ย
ผมพูดเรื่องจริงเพราะว่าตอนเนี้ยผมแกช่วยหน่อยเพราะแกก็มีรถหลายคันน่ะแกก็มีเซียสคันหนึ่งไม่ใช่หรอแล้วก็
เออ
แอคคอร์ดอีกแกขายเอาผาดแกได้ปะล่ะ
อ้าวมึงบ้าปะเนี่ยให้กูขายรถตัวเอง
เอางี้ก็ได้เต้ยแบบว่าเต้ยสะดวกอะแบบว่าเต้ยน่าจะสะดวกสุดอะ รถเต้ยมีกี่คันน่ะ
นี่สองอันพี่ถ้าไม่รวมมอเตอร์ไซค์
หรือว่าเอารถสามคันของเต้ยก็ได้เข้าเต็นท์ได้ปะ
คือแล้ว
มอไซค์ด้วย
เอาเข้าเต็นท์แล้วคือก็เหมือนแบบผมขายไปเลยยังไงเหรอพี่
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะมอสกับแนนนะครับจากช่อง
สวัสดีค่ะ
MAMMOS Channel นะครับผมเออ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทำคลิปแกล้งเพื่อนนะคะทุกคนแต่ทุกคนก็คงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมเราถึงมาเปิดคลิปกันที่นี่
ครับ ฮ่าสงสัยสงสัยเลยมอสสงสัยมาก
เนื่องจากว่าเรานะคะเอารถมาติดฟิล์มกันรอยนะคะ
อ่า
ติดฟิล์มใสกันรอยนะคะ ที่ร้านนี้เลยนะคะวิปคาร์ดีเทลลิ่งนะคะ
ครับผม
ตั้งอยู่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะลพบุรีนี่เองนะคะทุกคน
ครับ
ตอนนี้นะคะ ลูกของเรานะคะก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน
ต้องบอกว่าที่เนี่ยสำหรับคนแบบรักรถ
ใช่ค่ะอยากที่จะดูแลรถ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าแบบบางคนแบบออกรถมาใหม่หรือว่ารถอยากรักษาสภาพรถเอาเวลาแบบว่าเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยส่วนมากสังเกตนะเวลาขับตามหลังรถสิบล้ออ่ะก็จะมีเศษหิน
ใช่ค่ะ มีหินมีอะไรกระเด็นคือ
ใช่
เราก็ต้องแบบว่าป้องกันไม่ให้แบบว่ารถเราเป็นรอย
อ่า
ถ้าสมมติว่าเป็นรอยคือมันก็ไม่สวยนะทุกคน
ใช่ครับผมก็เหมือนสเขาเรียกว่าแรปสติกเกอร์ใสกันรอยครับผม
ประมาณนั้นนะคะ
นี่
ที่นี่นะคะเขารับทั้งบริการล้างอัดฉีดรถนะคะแล้วไม่ว่าจะเป็นเคลือบสีนะคะล้างห้องเครื่องซักเบาะซักพรมนะคะอบโอโซนฆ่าเชื้อแล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมายนะคะ อยากสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาดูแลรถก็คือที่นี่แนะนำเลยนะคะทุกคน
อ่า
วิปคาร์ดีเทลลิ่งนะคะ
ครับผมต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยแบบเขาบริการดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือนี่เขาเปิดแอร์ให้รถเราด้วย เพื่ออะไรไม่รู้
เพื่ออะไรจริง อันนี้คือแบบ VIP จัดเลย
เออต้องบอกว่านี่คือแบบเนียนมากละเอียดสุดๆร้านนี้ดูดิ
ใช่เนียนจริง และสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากที่จะดูแลรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริการล้างอัดฉีด หรือว่าอยากที่จะมาติดฟิล์มใสหรือว่าอยากมาทำความสะอาดรถ แล้วก็บริการต่างๆนะคะ สามารถนะคะ สอบถามที่เพจนี้ได้เลยนะคะวิปคาร์ดีเทลลิ่งนะคะ ทุกคนเจ้าของในบริการดีมากนะคะ โทรมาสอบถามหรือว่าทักมาสอบถามรายละเอียดต่างๆ ทางเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปแกล้งเพื่อนวันนี้เราก็มาขอรับลูกชายเราก่อน
เออ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะแกล้งเรื่องอะไร แต่มันเกี่ยวกับรถแน่นอน อ่ะพี่มอสบอกคนดูหน่อยว่าวันนี้พี่มอสจะแกล้งอะไรเพื่อน
อ่ะเอางี้เดี๋ยว ผมกับแนนอ่ะจะโทรไปแกล้งเพื่อนโดยการที่แบบว่าเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยได้ไหมช่วงนี้เป็นหนี้เยอะมาก
เป็นหนี้แล้วก็ส่งรถไม่ไหวประมาณนี้
ใช่
ก็อยากจะรู้ว่าเพื่อนแต่ละช่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่เบลพี่โน้ต
อ่า
เต้ยอะไรเงี้ยจะมีวิธีแก้ไขให้พี่มอสยังไงบ้าง
อ่า
เพราะว่าพี่มอสเนี่ยส่งรถไม่ไหวช่วยเอารถไปก่อนได้ไหมแล้วก็แบบต้องการใช้เงินประมาณนี้
มันก็เศร้าจริงแหละ
จะร้องทำไมเราพูดไปเรื่อย
อ๋อเดี๋ยวเราไปลองใจเพื่อนกันดูนะครับว่าถ้าผมกับแนนจะขายรถคันนี้ให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนจะรับซื้อไหม และจะช่วยเราโดยวิธีไหนบ้างแค่นั้นเอง
ประมาณนั้น
เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าเขาจะช่วยเราแบบไหนบ้างนะฮะไป
โอเคค่ะทุกคนก็คือตั้งแต่ต้นคลิปที่เราได้บอกกับคนดูไปแล้วว่าเราจะมาแกล้งเพื่อนกันจะโทรไปแกล้งเพื่อนกันในนี้เราเพิ่งมีโอกาสได้มาถ่ายได้มาอัดคลิปกันนะคะ
ค่ะ ใช่ อ่า เออ
พอดีไม่ว่างเพิ่งไปทำผมกันมา
ใช่ครับแม่หล่อปะ
<laughs> เดี๋ยวจะแบบว่าคนดูจะสงสัยว่าเอ้าทำไมเปิดคลิปอีกสีหนึ่งทำไมตอนนี้อีกสีหนึ่งอะไรอย่างนี้
ก็คือที่เราบอกกันว่าตั้งแต่ต้นแล้วว่าเดี๋ยวจะโทรไปแกล้งเพื่อน
อ่าฮะ
นะครับว่าเราอะเป็นหนี้เยอะ
ประมาณนั้น
แล้วก็แบบให้ช่วยหาทางออกให้เราได้ไหม
ส่งรถไม่ไหวอะไรเงี้ย
ส่งไม่ไหวเออซื้อมาแต่งต่อเราไปได้ไหม <laughs> อะไรประมาณนี้
ประมาณนั้นจะแกล้งเพื่อนจะแกล้งลองใจเพื่อนว่าแบบเพื่อนจะทำยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวดูคนแรกเลยไหม
เอาพี่ตั้มก่อน
อ่ะลองดิ
ฮัลโหลครับมอส
เอาฮัลโหลครับพี่
ครับผม
อ่าพี่ว่างไหมนะ
ฮะ
พี่ว่างเปล่าตอนเนี้ยอยู่ไหน
อยู่บ้าน
อ๋อ สะดวกคุยไหมครับ
ว่างว่างมีอะไรเปล่าว่างครับ
ผม ไม่รู้จะพูดไงเดียเพราะว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับแนนอะแต่แบบว่า
อะไรมีอะไรอ่ะ
เออมัน ผมมาเป็น
แนนจับได้
แหม จับอะไรล่ะ
เอาเรื่องอะไร เอาซีเรียสปะเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริงพี่
ซีเรียสเลยเหรอ
เออ
เป็นอะไรอะ
มันเป็นหนี้เขาเรื่อง ผมเคยเอารถไปไอ้นี่ไง
รถมาแต่งเหรอ
ใช่ใช่แล้วคราวนี้แบบผมทำบ้านทำอะไรกันด้วยไงและหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
เออ
พี่ซื้อมาแต่งต่อผมได้ปะ
ฮะซื้อรถมอสอ่ะ
พี่ช่วยซื้อต่อได้ไหมพี่ พอได้ไหม
พี่ต้องคุยกับอันก่อนนะจริงๆแล้วแต่ว่าพี่ก็จริงๆที่บ้านพี่ก็ มันก็มีรถหลายคันนะแต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวแต่ว่ามอสจะขายเท่าไหร่อ่ะ
เอาไปก่อนเอาสักล้านล้านห้าได้ไหมพี่เอาไปก่อนแล้วพี่ไปส่งต่อเอา
1.5 ล้านเหรอ
ครับ
เอาตรงบ้าน1.5 ล้านพี่ก็มี มันพี่ก็มีภาระเยอะอะมอสแต่ถ้ามอสจะขายจริงๆเนี่ย พี่อะพอช่วยได้ก่อนแต่ว่าประมาณว่าก็คือว่าเอาแบ่งกันไปใช้ก่อนแต่ว่าคือถ้ามอสจะขายถึงพี่จะพาไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไปไหน
ไปเต็นท์ดีกว่าไหมไปเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมไม่อยากฝากไว้กับคนอื่นไงผมอยากให้พี่ซื้อไว้อีกคันหนึ่งได้ไหม
พี่ก็ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้หรือเรื่องนี้ต้องถามอันก่อนว่ะ
อ๋อโอเคครับพี่
แต่ว่าร้อนเงินขนาดนั้นเนี่ยคือว่าพี่ยังมีเต็นท์รู้จักอยู่เป็นเต็นท์เพื่อนพี่อะไรเงี้ยก็จะพาไปได้
อ๋อโอเคครับ ได้ได้พี่
เออ ก็อยากช่วยนะแต่ว่า มันก็3 ล้าน 7มันไม่ไหวว่ะ
เออไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรพี่เอาผมก็ไม่ขายหรอกผมก็แกล้งพี่ไปงั้นแหละผมไม่ได้ขาย
นะ เอายังไงแน่งงหมดแล้วไอ้มอส
แต่ตอนนี้ก็คุณก็อยู่ในช่อง MAMMOS นะ
ติดจริงจังอีกแล้วซีเรียสอีกแล้ว
เป็นเรื่องเป็นราวอีกแล้ว
เราก็ซีเรียสนะเนี่ยมอส
ฮะ
เราก็ซีเรียสเลยเนี่ย
อ๋อไปเต็นท์ไง
เออจะไปเต็นท์เลย
อ๋อเดี๋ยวไปเจอที่เต็นท์พี่
บอกว่าสามเราโทรบอก3 ล้าน 7นึกว่าเงิน2-3 พันแล้วนะ
โอเคพี่
โอเค
ผมแกล้ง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 เฉย
นี่นี่นี่พี่โน้ตขึ้นสีเขียว
ๆฮะ
พี่โน้ตขึ้นสีเขียว โทรเลยของมาโทรอะ
อะไรอ อ่าโอเค เออโน้ตออนอยู่ ลองไหม โน้ตไม่รับวะ
ว่าไง
ฮัลโหลโน้ต
ว่า
เออแกว่างไหมผมมีเรื่องปรึกษาว่ะ
ว่างมาเลย ว่างอยู่
เออคือ ตอนเนี้ยพุ่งตรงนะคือแบบภาระผมมาเยอะมากเลยแล้ว ผมมาเอารถไปแต่งมาเมื่อ2 เดือนที่แล้วอะแล้วตอนเนี้ยคือแบบทำบ้านผมแล้วก็ของแนนด้วยไงมันเลยต้อง พุ่งตรงคือใช้เงินแล้วมันหมุนไม่ทันแกช่วยเอามัดแตงผมไปส่งต่อได้ปะ
จะเอารถมาให้ส่ง
เออ
ก็เหมือนเอารถมาให้กูอะ
ใช่ใช่
คืออะไรจะโดนยึดหรือว่าอะไร
ก็มันหมุนไม่ทันอะช่วงเนี้ยมันใช้เงินเยอะด้วย
เรียกปะเนี่ย
ผมพูดเรื่องจริงเพราะว่าตอนนี้ผมแกช่วยหน่อยเพราะแกก็มีรถหลายคันน่ะแกก็มีเซียสคันหนึ่งไม่ใช่หรอแล้วก็
เออ
แอคคอร์ดอีกแกขายเอาผาดแกได้ปะล่ะ
อ้าวมึงบ้าปะเนี่ยให้กูขายรถตัวเอง เออ
ไม่ถือช่วยผมไงผมไม่มีทางออก
มันจะช่วยยังไงบ้ามันไม่ใช่ต้องขายรถตัวเองจะบ้าเหรอ
ไม่ผมไม่อยากเอารถผมไปเข้าเต็นท์ไงกับคนอื่นผมไม่อยากให้รถผมไปอยู่คนอื่น
ดูจะให้กูเอาขายเอาผ้าแต่ซื้อมาแต่ง คิดอะไรอยู่วะเนี่ย
งั้นอันนี้ก็ได้เอาสุดท้ายก็คือแบบว่าเอารถแกไปเข้าเต็นท์แทนรถผมได้ไหมล่ะแล้วเอาแกเอารถผมไปขับ
อันนั้นเขายังชั่วมึงจะบ้าปะเนี่ย เออเอาตรงเอาตังไปได้อยู่แต่ไอ้ก็ให้เอาขายรถตัวเองแล้วมึงคิดว่ากูจะไม่โดนไอบีด่าหรอให้กูทำอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าอันนั้นมันเรื่องของแกไง
อันนี้มึงซีเรียสปะเนี่ยหรือยังไง
ผมซีเรียสรถแกเข้าเต็นท์น่ะ
กูซีเรียสแล้วตอนเนี้ย กูเต็นท์
หยอกหยอกหยอก นี่นี่ผมให้แกดูนี่นี่
อะไร
ผมถ่ายคลิปอยู่
โอ้โห เฮ้ยถ่ายคลิป
เห็นปะล่ะ
กูสงสัยตั้งแต่ให้กูเอารถเข้าเต็นท์แหละ
เดี๋ยวมาเคลียร์คอนเทนต์เลยมาสรุป
ผมหยอกเล่นไม่ได้ทำไรถ่ายคลิปอยู่
โอ้โหถึงมึงพูดจริงกูก็ทำไม่ได้แบบนั้นอ่ะ
อันนั้นมันเรื่องของแกไงเรื่องของผมคือผมจะยืม
เอองั้นค่อยยังชั่ว
โอเคแค่นี้แหละ
มึงจะหาไปหลอกใครนะอย่างเงี้ย
ฮะ โอเคโอเค
เออ
เอารถเข้าเต็นท์ด้วยว่ากันที
โทรหาตัวโจ๊กโทรหาตัวโจ๊ก
อ่ะต่อไปจะเอาใครดีอ่ะ
โทรหาเต้ยเลย
อ่ะเฮ้ยเต้ยออนอยู่
ฮัลโหลพี่
เออฮัลโหลเต้ย
ครับ
เต้ยว่างไหมเนี่ย
ว่างพี่
เออสะดวกคุยอยู่ไหมได้เนาะ
ได้พี่ได้ได้ได้
เออพอดีแบบพี่มีอะไรปรึกษาหน่อยไง
อ๋อโอเคพี่ว่ามาเลย
เออ อ่ะเอาตรงนะคือแบบช่วงเนี้ยแบบ เต้ยเห็นพี่ทำบ้านของพี่แล้วก็ของแนนใช่ปะล่ะมันเลยแบบ
อืม
ใช้เงินเยอะแล้วก็เมื่อ2-3 เดือนที่แล้วอ่ะพี่เอาก็เอารถไปทำด้วยไงไปแต่งไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้คิดถึง อนาคตไม่ได้คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ย คือพี่ต้องใช้เงินอ่ะ อ่าพี่จะ พูดไงดีอะให้เต้ยเอารถพี่ไปส่งต่อก่อนได้ไหม
ตอนแรกพี่จะขายเหรอหรือไง
ก็ไม่อยากขายไงแต่ว่าไม่รู้ทำไงอะแก้ปัญหาไม่ได้คือ คิดมาข้อหนึ่งคือแบบว่าให้เต้ยเอาไปส่งต่อได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อให้รถอยู่กับผมมาเหรอ
เออว่าพี่ไม่อยากให้รถไปอยู่กับคนอื่นไง
ก็มันส่งเดือนเท่าไหร่พี่
40,000กว่า ได้ไหม
ช็อตเหรอพี่ช่วงนี้
คือพี่เอารถไปทำมาไงแล้วไม่ได้บอกแนนไงแล้วมันต้องใช้เงินด้วยช่วงเนี้ย เหมือนเอาไปส่งได้ไหมอะหรือว่าเต้ยไม่สะดวก
มันก็ช็อตอยู่เหมือนกันนะพี่ไหนจะลูกไหนจะอะไรผมอีกไงตอนนี้แต่ว่าถ้าให้มาส่งก่อนอะได้อยู่ช่วยส่งก่อนอะ
อืมแล้วถ้าอยากจะขายไปเลยอะแบบว่าเต้ยเอารถเต้ยสองคันอะ ไปขายเต็นท์ก่อนได้ปะแล้วมาช่วยพี่อะ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นยัดน่าจะยากเลยแหละเพราะว่า เอาคันนี้ก็เอาไปรับไปส่งแม่ไงพี่
มาแต่งมันก็มาแต่งขับขึ้นได้แม่ขึ้นได้สี่คน
แม่ผม ถ้าใจมันก็ขึ้นได้แต่ว่า ถ้าผมของผมก็ส่งมาเยอะแล้วนะจะหมดละอีกไม่กี่ปีเอง
อ่ะอีก
ปีสองปีเอง
อีกอึดใจเดียวอะของพี่ใกล้จะหมดแล้วแต่ว่า ก็ขายของเต้ยเลยได้ปะล่ะเพราะว่าเต้ยใกล้จะหมดแล้วไง
คือตอนนี้พี่จะให้พี่ ให้ผมส่งของพี่คันเดียวใช่ปะ
ใช่ใช่มาแต่งอะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นมัน ยากกว่าพี่ถ้าพี่จะให้ผมส่งประมาณแบบเดือนสองเดือนก่อนอะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่เวลาพี่ช็อตอย่างเงี้ยมันได้อยู่พี่แต่ว่าถ้าให้ขายผมมันขายไม่ได้อะพี่
อ๋อ แล้วถ้าแล้วบ้านเบิ้ลอะไรไปจำนำไว้ก่อนได้ไหมของเต้ยอะ
คือโอ้เขาจำนำบ้านเลยเหรอพี่
เออแล้วมาช่วยพี่หน่อยได้ไหม
พี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่เอาอย่างนี้ดีกว่าเผื่อที่ผมจะช่วยได้
อืม หลายล้านอยู่เนาะเซ็งเลยหลายล้านอะหลายล้านเออเอางี้ก็ได้เต้ยแบบว่าเต้ยสะดวกอะแบบว่าเต้ยน่าจะสะดวกสุดอะ รถเต้ยมีกี่คันอะ
นี่สองอันพี่ถ้าไม่รวมมอเตอร์ไซค์
เอองั้นรวมมอเตอร์ไซค์ด้วยได้ไหมเต้ยเอารถสามคันของเต้ยอะ แล้วก็บ้านอะหรือว่าเอารถสามคันของเต้ยก็ได้เข้าเต็นท์ได้ปะ
คือแล้ว
มอเตอร์ไซค์ด้วยอะ
ต่อเข้าเต็นท์แล้วคือก็เหมือนแบบผมขายไปเลยอย่างเงี้ยเหรอพี่จริงๆนะ
เออสรุปช่วยไม่ได้เหรอ
แต่ถ้า คือช่วยเรื่องเงินนะช่วยได้พี่ช่วยได้แต่ว่าถ้าเอารถไปขายมัน ไม่ได้จริงๆพี่
เอาเอางี้ดีกว่าพี่ขอดูหน้าหน่อย ช่วยสรุปช่วยพี่ได้ปะอ่ะ
ช่วยนะช่วยโอ้ย อุ้ยโดนอีกแล้ว
สรุปช่วยพี่ได้ไหม
ไม่ช่วยทั้งนั้นนะเอาไปส่งเอง
ถ่ายคลิปกันอยู่
เอาไปส่งเองไม่ต้องให้ช่วย
อุ้ยแต่เรื่องจริงอะแนนบอกให้ขายให้นะ บอกให้เอารถเต้ยไปเข้าเต็นท์ให้หมดแล้วว่า
ผมก็ยังงงว่าทำไมขายทำไมวะ
ไอ้นี่ก็นั่งกั้นขำอยู่ก็ไม่รู้จะเอายังไงพี่ก็ต้องดึงดราม่าให้มันเศร้าหน่อยจะได้มีคนเชื่อ
มีการบอกช่วยไม่ได้ใช่ไหมสรุป
เออ
ไม่ช่วยใช่ปะเอ้าไอ้เหี้ยทำไมอะไรวะเนี่ย
เออเขาบอกว่าช่วยไม่ได้ใช่ไหมช่วยถ่ายคลิปหน่อย
เออก็จะไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือไม่ได้ไงถ่ายคลิปถ่ายคลิปหยอกหยอกไม่ได้ไปขายจริงหรอก
ถ้ารู้ว่าถ่ายคลิปนะผมไม่ช่วยตั้งแต่ทีแรกแล้ว <laughs> ฉีกไปเลยไง
ไม่ใช่หรอกถ้าเกิดว่ารู้ถ่ายคลิปมันไม่รับสายตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
อาจจะมีธุระก็ได้
เออ
<laughs> ไอหนุ่มผมฟ้านะฮะผมฝากช่อง New Day ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมครับ
โอเค นั่นแหละโทรหยอกหยอกหยอกไม่ได้
แล้วสรุปมันจะให้ขายไปเนี่ย
ขายเลยสามคันนะเข้าเต็นท์เลย
ขายรถคันที่พี่ไว้ออกให้ผู้หญิงคนนั้นดีกว่าวะ
อ่ะชิบหายแล้วเอาเมื่อไหร่อ่ะ
แพงพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปละพอพอพอ โอเคครับทุกคนก็อันนี้ก็ได้ฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆเรานะที่เราโทรไปแกล้งนะครับว่า แต่ละช่องเนี่ยคิดยังไงกันบ้างนะครับผม
เรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราใช้นิสัยอย่างนี้จริงๆมันก็เห็นแก่ตัวไปนะให้เพื่อนขายรถตัวเองแล้วแบบเอารถเราไปส่งอะ
เออ <laughs> ก็อยากรู้ไง
จะยอมอะ
อยากรู้ไงแต่โน้ตก็กระอึกกระอักอยู่นะ
อืม
เต้ยก็กระอึกกระอักอยู่
เป็นเราเราก็แบบอึกกระอัก
เออแต่ไม่รู้จะพูดยังไงไงเขาก็งงว่าเอารถตัวเองไปขายแต่ว่าเอารถเขามาใช้ก่อนอะไรเงี้ย
เออ บ้าไปแล้ว
ทุกคนใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ MAMMOS ด้วยแล้วกันนะครับผม
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็สามารถแนะนำมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ